มันอายุสี่เดือนทำยังไงให้ได้หัวใหญ่หัวดกหัวยาว ขนาดนี้ สวัสดีครับพี่น้องครับเมื่อนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการบำรุงนะครับที่จะเฮ็ดให้หัวมันนะครับ ใหญ่ยาวดกนะครับภายในอายุสี่เดือนนี่นะครับเฮ็ดจังไดนะครับ วิธีการนะครับการบำรุง วิธีการบำรุงนะครับดูแลรักษานะครับหลังจากที่เฮาเฮ็ดมาแล้วนะครับประมาณสามเดือนอย่างสี่เดือนแล้วเฮาเฮ็ดจังไดแน่มันจังสิได้นะครับผม หลังจากที่ เสียบไปแล้วอายุหนึ่งเดือน นะครับผม พี่น้องบางท่านก็หยอดปุ๋ยการหยอดปุ๋ยให้เรียกหยอดปุ๋ย ให้ถูกต้องถูกวิธีและก็ ถูกต้องและก็ในช่วงที่พืชต้องการนะครับในช่วงแรกนี่นะครับที่หยอดปุ๋ยยูเรียนะครับหยอดปุ๋ยยูเรียไปนะครับผมและก็หลังจากที่หยอดไปแล้ว หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับผม และก็ใส่ ในรูปแบบปุ๋ยฉีดนะครับปุ๋ยฉีด ผมใส่ปุ๋ยยี่สิบห้า ห้าบวกน้ำยาเร่งรากนะครับผมบวกน้ำยาเร่งรากแล้วก็ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์นะครับตามอัตราส่วนที่เหมาะสมมีสูตรหลายๆสูตรหลายๆคลิปที่ผมลงไปแล้วนะครับผม นำมาผสมใส่กันแล้วก็ฉีดพ่นทุกสิบห้าวันนะครับอย่างน้อยทุกสิบห้าวันดูแลรักษามาจนกว่านะครับครบอายุสี่เดือนย่างสี่เดือนแล้วหัวมันนะครับ ผลผลิตคือหัวมันของเฮาเนี่ยมันจะดก นะครับดกยาวนะครับแล้วก็ใหญ่ภายในอายุสี่เดือนนะครับผมจะมีสูตรต่างๆนะครับที่ผมแนะนำลงไปอยู่ในคลิปนะครับหลายๆคลิปนะครับอายุหนึ่งเดือนที่เฮ็ดดูแลจังใดอายุสองเดือนดูแลจังใดอายุสามเดือนนะครับจะใส่แบบใดอายุสี่เดือนเนี่ยครับย่างเข้าสี่เดือนแล้วนะครับย่างเข้าสี่เดือนลักษณะนี้นะครับผมอ่าขวดให้เบิ่งเป็นตัวอย่างนี่ก็คือมันหลังจากอายุสี่เดือนแล้วนี่มันต้องการในอ่าต้องการโพแทสเซียมนะครับต้องการโพแทสเซียมปุ๋ยโพแทสเซียมสูงนะครับปุ๋ยโพแทสเซียมนี่พี่น้องหูจักบ่ว่าเป็นปุ๋ยหยังกับปุ๋ยศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ปุ๋ยระเบิดหัวมันเท่านั้นล่ะพี่น้อง นะครับผมปุ๋ยศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์คือปุ๋ยโพแทสเซียมปุ๋ยระเบิดหัวมันนะครับเพื่อจะไปบำรุงหัวมันนะครับผมเนี่ยคือ อายุสี่เดือนแล้วเนี่ย ลักษณะซ้ำนี่นะครับผม แต่ว่าเปอร์เซ็นต์แป้งยังบ่สูงนะฮะเปอร์เซ็นต์แป้งยังบ่ทันได้สูงปานใดนะครับผมแต่นะครับเราสามารถถอนขายได้นะครับผมเนี่ยครับพี่น้องเห็นบ่หัวมันเนี่ยสามารถถอนขายได้นะครับอายุสี่เดือนเนี่ยหัวใหญ่หัวดกนะครับ อายุอ่ามันเนี่ยลักษณะนี้นะครับหัวมันจะดกหัวจะดกย้อนหยังย้อนเฮาผสมน้ำยาเร่งรากฉีดลงไปนะครับผสมน้ำยาเร่งรากฉีดพร้อมปุ๋ย เร่งต้นเร่งใบเร่งหัว ผสมเข้าไปพร้อมๆกันหลักกระฉีดได้เลยนะครับฉีดใส่ทั้งใบช่างอ่าหนึ่งใส่ทั้งใบสองถ้าฉีดยากนะครับต้นสูงต้นใหญ่ก็ฉีดใส่ตามโคนเงา นะครับผมหลังจากนะครับสี่เดือน ผมจะเน้นเป็นศูนย์ศูนย์หกศูนย์ปุ๋ยโพแทสเซียมนะครับศูนย์ศูนย์หกศูนย์ปุ๋ยโพแทสเซียมเนี่ยคือจะเน้นระเบิดหัวมันอย่างเดียวบาดนี้นะครับต้นกระสูงใหญ่แล้วนะครับได้ประมาณอ่า สองเมตรแล้วนะครับสองเมตรแล้วก็คือโอเคแล้วนะครับในภาพรวมเนี่ยครับพี่น้องเนี่ยในภาพรวมก็คือว่าถือว่าโอเคแล้วนี่เริ่มผมเริ่มฉีดนะครับเริ่มฉีดปุ๋ยโพแทสเซียมหรือว่าปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์ใบเพิ่นจะเริ่มเหลืองนะครับเริ่มร่วงหล่นบ่ต้องไปตกใจนั่นก็คือเป็นผลที่เฮาได้ฉีดปุ๋ยโพแทสเซียมเพื่อเฮ็ดให้มันลงหัวใบเพิ่นจะร่วงแน่นะครับปกติธรรมดาจะเริ่มร่วงจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับผมก็บ่เป็นหยังนะครับอย่าไปตกใจนั่นคือเป็นผลข้างเคียงจากนะครับ จากเฮาใส่ปุ๋ยโพแทสเซียม มันเพิ่นจะลงหัวบาดนี้เพราะว่าเฮาบ่ได้เน้นเลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบเด้เฮาจะเน้นเลี้ยงหัวนะครับปุ๋ยโตอ่าปุ๋ยโพแทสเซียมเนี่ยนะครับเลี้ยงหัวเฮ็ดในหัวมันใหญ่หัวมันน้ำหนักดีนะครับหัวมันเนี่ยขยายโตได้ดีบอกง่ายๆคือบำรุงหัวมันนั่นแหละพี่น้องนะครับหลังจากสี่เดือนไปแล้วนะครับ อ่าเฮาบำรุงไปเรื่อยๆบำรุงในในรูปแบบการฉีดนะครับการฉีดอ่ามื้อนี้ผมบ่ได้ถือตัวอย่างปุ๋ยเกตศูนย์ศูนย์หกศูนย์มาถ่ายพี่น้องเบิ่งพี่น้องก็สิฮู้จักอยู่ดอกปุ๋ยเกตเป็นจังไดนะครับผมเฮามาละลายน้ำฉีดนะครับใส่ สองสาม ช้อนแกงนะครับอ่าละลายน้ำช้อนแกงนะครับเฮาตักออกมาเลยละลายน้ำอ่าใส่น้ำยี่สิบลิตรนะครับหลักสามารถฉีดพ่นได้เลยนะครับฉีดปกติธรรมดานะครับฉีดปกติธรรมดาย่างปกติธรรมดานะครับ อ่า แล้วก็ ถ้าแม่นเฮาบ่ได้เฮาหาปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์บ่ได้ก็ใส่ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์แทนก็ได้นะครับหรือนะครับหรือจะมีหลายๆสูตรสิบสี่อ่าเจ็ด สามสิบห้าลักษณะนี้นะครับก็สามารถฉีดได้คือกันนะครับเฮาบำรุงบำรุงให้ต่อเนื่องเด้อพี่น้องเด้อ จุดที่สำคัญก็คือบำรุงให้ต่อเนื่องนะครับต่อเนื่องแบบใด ฉีดแล้วนะครับนับไปอีกสิบห้าวันก็จังฉีดใหม่นะครับอย่างน้อยนะครับหรือเขาจะฉีดทุกสิบวันจังสิก็ได้นะครับฉีดไปแล้วนับไปฮอดสิบมื้อเขาฉีดอีกเทื่อนึงสิก็ได้นะครับเพราะว่าการใส่ปุ๋ยมันสิบ่ยากนะครับผสมแล้วก็ฉีดนะครับ มันจะเฮ็ดให้ผลผลิตเฮาสูง ผลผลิตเฮาสูงอัตราต่อไร่สูงบอกง่ายๆว่าไร่หนึ่งมันได้แปดตันขึ้นไปนะครับ ให้มันได้แปดตันขึ้นไป อ่า เพราะว่าผลผลิตของบ้านเฮาเนี่ยมันตกต่ำตกต่ำย้อนหยังย้อนเฮาบ่อ่าย้อนเฮาใส่ปุ๋ยเทียหนึ่งสองเทียแค่นั้นนะครับแล้วก็บ่ฮู้จักว่าจะบำรุงเพราะว่าถูกอ่าปีใดนี่ปุ๋ยแพงเฮาก็ อ่าบำรุงบ่ได้ หันมาใส่ปุ๋ยเกตครับพี่น้อง ถุงละกิโลนี่สามารถฉีดได้หลายไร่ครับพี่น้องถุงละกิโลนี่กิโลละร้อยกว่าบาทนะครับโลละร้อยร้อยสิบบาทร้อยยี่สิบบาทนะครับแล้วแต่พื้นที่เด้อพี่น้องเด้อแล้วแต่ยี่ห้อนะครับผมอ่ะตัวนี้ราคามันบ่ทอกันเด้นะครับอ่าปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับผมซื้อมาในราคาที่ร้อยยี่สิบบาทหรือพี่น้องอาจจะซื้อได้ถือก็ผมหรือพี่น้องอาจจะซื้อได้แพงก็ผมมันก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ครับพี่น้อง อ่าผมฉีดได้นี่กิโลนึงนี่ฉีดได้เป็นสิบไร่ครับพี่น้อง นะครับฉีดได้เป็นสิบไร่แล้วก็ อ่าประสิทธิภาพนี่ดีพร้อมนะครับ หัวมันนี่ลงหัวดีนะครับ หัวใหญ่นะหัวใหญ่แต่ว่าผมก็มาแนะนำให้พี่น้องนี่แหละนี่คือวิธีการลดต้นทุนนะครับลดต้นทุนนะครับปุ๋ยสอบหนึ่งกับแพงเด้เจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยแล้วแต่ยี่ห้อเนาะยี่ห้อใดที่เพิ่นอันอ่า อ่า หลายๆอย่างก็คือเว้าล่ะครับพี่น้อง